ลงมาอีก
ไม่ได้นะ
มันมีกาบานกัน
ไม่รู้เลยวันนั้นมันยิงมาในดานูแล้วไอ้นี่เล่นกาบาน
ครับ
เราหนังอยู่นะ
เพราะมันยิงตรงนี้ไงมันก็ถือไอ้นู่นมาถือไม้มาผมถือไอ้นี่ จับปืนยิงเลยมันวิ่งมายิงกับเดียวเลย
ยิงตรงไหน กี่นัดกี่นัด
ยิงว่านัดนึงผมได้ยิน โอ้ยมึงมาลงมา
มันละเจตนาคือมาทำอะไรมาทวงกาอะไร
ไม่แบบ
ยิงอยู่นะมันใช่ไหม
ครับ ยิงจากนู้นก็ยิงข้ามา
ปลาเสียงมา
ปลาเกลือมาครับ
สองคนสองคนอ่ะ
เดี๋ยวไอ้คนที่ซื้อปืนที่ยิงกันใครอ่ะ ไม่รู้กันผมไม่รู้จัก
ต้องรู้กัน
มาถึง ครับอะไร อ๋อตอนนี้ครับเราไปที่ถึงที่แบบไอ้นี่ครับตัดหญ้า
ขนาดเท่าไหร่นี่
Bicara ni. Mana? Mana nak gila makan?
ไก่กับไก่กับเลาะชื่อเลาะเลาะกาก ก็นั่งกันอยู่พี่
มีคนมา
เรียก
ผมไม่ต้องดิ้นได้เลย
ครับ
มันเข้าไปยิงไงนี่เหรอ
กลับมาเลย
ในปอกเอียน
อันนี้ครับลอง
เก็บอะไรครับ
นี่ครับ มาดูเลย
ยิงฟ้าเนี่ย ครับยิงไปที่กี่นัดเนี่ย
อีกนัด
ยิงมันยิงลงนู
อ๋อยิงออกยิง
มันยิงอ่ะมันยิงจากนูไอ้นี่มาเลยผมยืนอยู่ตรงนั้นมันยิงเลย
เหลืองอะไรกัน
เหลืองก็มีเนี่ยครับ
กี่บาทได้ยืมมัน
ฟัน บาท ผมครับ ครับ มาไทยปีแล้ว เดี๋ยวมา
เหตุการณ์เมื่อกี้มันเป็นยังไงอะพี่ ที่ว่าเขาไปยิงในบ้านเมื่อกี้ครับสองนัดอะครับ
เขาทะเลาะกันก็เถียงกันทางโทรศัพท์เนี่ย
ครับ แล้วก็เขามาเขารู้จักกันเป็นการส่วนตัวไหมครับ คนที่ยิง
รู้จักผมว่าน่ารู้จัก
รู้จักกันใช่ไหมแต่เหตุการณ์ตอนนั้นน่ะตอนนั้นพี่ได้ยินเสียงปืนนั้นพี่อยู่ตรงไหนครับ
อยู่ในนั้นนะครับที่ อะไรเขาเรียกในหนำนั่งฟังเพลง
ครับ แต่ได้ยินเสียง
แล้วได้ยินเสียงปืน
ได้ยินชัดไหม
ชัดครับ
เขามาเขาได้ยินเสียงอะไรโต้เถียงอะไรกันไหม
ไม่มีนะมาถึง เรียกอะไรนี่สักอย่างเนาะยิงเลย
เขาเรียกชื่อเล่นพี่เขาชื่ออะไรอ่ะพี่เขาชื่อเล่น
ชื่อบอยหยอยครับ
ชื่อบอยหยอยคนที่โด
ครับที่เขาจะยิง
นยิง คนที่เขาจะมายิงใช่ไหมเขาเรียกชื่อบอยหยอย
ครับ ครับ
แล้วเขาก็ยิงเลย
พี่หยอยครับ
แล้วหลังจากนั้นนะเขามากันกี่คนนะพี่
ประมาณ 4-5 คนได้
หลังจากนั้นก็ยิงเสร็จก็วิ่งหนี
ยิงกัน ครับวิ่งกันหมดเลย
แต่ว่าสาเหตุก็ยังไม่รู้ใช่ไหมพี่
ครับก็เรื่องของเขา เขาทะเลาะกันเองเขาก็มายิงกันเลย
อ๋อ เหมือนพี่ก็มาช่วย
ครับผมมาช่วยถอรถให้เขา
คืออะไรถอดรถเข็นรถ
ครับเวลารถเสีย แล้วก็ถีบไป
อ๋อ อ๋ออ๋ออ๋อครับพี่
ครับ